สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาเลยสดๆร้อนๆนะครับ ยังไม่ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ให้ดูกันแบบชัดเจนเลยเนาะทุกซอกทุกมุมนะครับ ทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องต่างๆนะครับ ก็พามาให้ดูเลยนะครับ ปี 2014 นะครับ เป็นเครื่อง 1.2 E นะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเนาะก็สเปคก็อาจจะไม่แม่นนิดนึงนะเพิ่งเข้ามานะครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยเนาะคันนี้สภาพสวยมากนะครับทุกคน ใครสนใจนะครับ YARIS ตัวนี้นะครับแฮชแบ็ก5ประตูติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ 065 740 0689 นะครับติดต่อมาได้เลยหรือว่าค้นหานะครับน้องกาฟิวเสไทยสวยนะครับตัวนี้เนาะบอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวก็เอาไปล้างทำความสะอาดทำสปาล้างห้องเครื่องต่างๆ ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้ก็แต่งหน้าจอมาด้วยแต่งเบาะมาด้วยนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเรียบร้อยเนาะเป็นกล้องอัดวิดีโอนะครับนี่ตัวนี้ก็ติดนอกมานะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวรถกันเลย นี่ตัวนี้นะครับได้ส่วนของไฟนะครับ multi-reflector เนาะแบบหลอดไส้นะครับทุกคนนี่ก็โคมไฟใสๆเลยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับโคมไฟแท้เดิมโรงงาน ตัวนี้นะครับมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ ตัวนี้นะครับก็สภาพสวยเนาะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวยางนะครับนี่เดี๋ยวดูยางนิดหนึ่งตัวยางนะครับเดี๋ยวน้องฟิลก็ไปเปลี่ยนใหม่ให้นะครับทั้ง4เส้นเลยเนาะส่วนล้อแม็กเนาะเป็นล้อแม็กกระทะนะครับทุกคนนี่เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็มาในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะครับนี่ ตัวนี้เนาะตัวรถเป็นสีขาวนะครับตัวรถสีเดิมโรงงานนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ด้วยนะครับทุกคนเนาะมีคิ้วกันศาสตร์มาแล้วเรียบร้อย มาดูภายในกันเลยนะครับนี่ ให้ดูในส่วนของน็อตกันก่อนนะครับนี่ น็อตด้านข้างนะครับไม่มีขยับนะครับไม่มีขยื่นเลยเนาะแล้วก็ดูในส่วนของแผ่นเพจนะครับตัวแผ่นเพจปี 2014 นะครับน็อตด้านข้างสภาพเดิมโรงงานเนาะตัวรถบอกเลยว่าสภาพแบบยังไม่ได้ล้างเลยทุกคนนี่แม่นอาร์คนะครับเดิมโรงงานเดี๋ยวให้ดูทุกบานประตูเลยนะครับในส่วนของตัวแม่นอาร์คนะครับสภาพรถสวยๆเนาะด้านข้างก็มาส่วนของคอนโซลสีดำนะครับตัวแม่นอาร์คตัวยางเดิมนะครับสภาพก็นี่คือสภาพสดๆนะครับก็ให้ดูนะเวลารถเข้านะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็ภายในของเขาก็กว้างเลยทีเดียวนะครับก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับ เรียบร้อยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นถุงลมนะครับนี่เวลาเราชนนะครับนี่กระแทกนะครับเพราะถุงลมก็จะเปิดตรงนี้เนาะ ตัวนี้ลูกค้าเก่าแต่งมานะครับนี่ตัดด้วยพลาสติกเนาะก็หล่อเท่นะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถใส่ของตรงนี้ได้นะครับ ตัวรถบอกเร็วกว้างนะครับ ก็ตัวฝ้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับมีด้ามจับด้วยนะครับ แล้วก็คนนั่งข้างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกระจกด้วยนะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวพาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับใครสนใจตัวนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็สภาพยังไม่ได้ล้างเลยเนาะสภาพสวยมากๆอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลัง ให้ดูหัวน็อตกันก่อนเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับ สภาพหัวน็อตก็เดิมโรงงานนะครับ สภาพหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีปุ่มล็อกเด็กด้วยนะครับ มาดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับนี่สภาพเม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมากๆเลยนะครับ ก็ภายในของเขาก็กว้างเลยทีเดียวนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้เรียบร้อยเนาะก็ทำเบาะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็หุ้มเบาะมานะครับ ปกติตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็หน้าจอก็เป็นวิทยุตัวนี้ก็จัดการมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีปุ่มล็อกเด็กนี่ปุ่มล็อกเด็กก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวรถเป็นน้ำมันเบนซินนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนตัวรถเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ และติดตั้งนะครับ จุดเซ็นเซอร์หลังมาให้แล้วถึง 2 จุดเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ที่มีในส่วนของ ฟิล์มละลายฝ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนสปอยเลอร์นะครับ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ไฟแท้เดิมโรงงานด้านหลังนี่ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับอ่ะเปิดให้ดูในส่วนของด้านในนะครับ ให้ดูหัวน็อตกันก่อนนะครับ นี่ตัวหัวน็อตนะครับเป็นหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ ตัวหัวน็อตไม่มีขยับเลยเนาะก็สภาพรถเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องอัดวิดีโอหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมานอกนะครับทุกคนนี่สภาพสวยๆเนาะแผ่นกันความร้อนนะครับ ก็สภาพถือว่ายังใหม่นะครับในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ดับกลิ่นเนาะนี่ ตัวนี้ก็สามารถแขวนได้นะครับ เป็นที่ดับกลิ่นเนาะเวลาเราใส่ของไว้นะครับ เราก็สามารถปิดนะครับไม่ให้กลิ่นเข้าข้างในตัวรถเยอะจนเกินไปนะครับ ก็สามารถปิดกั้นกลิ่นได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ภายในของเขาก็ถือว่ากว้างเลยนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับได้ในส่วนของล้อสเปร์นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ สภาพพร้อมใช้งานมากนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปล้างทำความสะอาดเอาไปทำสปาต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถก็สภาพสวยเนาะตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ทุกคนนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนรอบๆคันนะครับนี่ตัวรถก็สีขาวนะครับสีเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเอาไปล้างบอกเลยว่าสวยมากๆเนาะมาดูในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อน นะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ สภาพเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของหัวน็อตกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวนั่งให้ดู ดูหัวน็อตนิดหนึ่งนะครับนี่ก็ตัวหัวน็อตก็เดิมโรงงานนะครับ ก็ภายในของเขาเนาะกว้างเลยนะครับนี่ ก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับ ก็หัวก็ไม่ชนเนาะมีที่จับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวรถก็จะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะนี่ ซ้ายขวาเลยกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ตัวรถก็เบาะนิ่มมากเนาะ ให้เบาะนิ่มมาก นี่สภาพสวยมากนะทุกคนอ่ะเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับ นี่คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สายประหยัดมากนะครับอ่ะมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คแล้วก็น็อตกันเลยนะครับ ให้ดูในส่วนของน็อตประตูก่อนนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็น็อตด้านข้างนะครับ นี่ บอกเลยว่ารถสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกคนเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลย ใครสนใจตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คอนโซลด้านข้างนะครับ ปรับกระจกแบบออโต้ด้านขวา 1 บานนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับอ่ะน้องฟิวสตาร์ทให้ดู นี่ โอ้โหแอร์คือสตาร์ทปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลย นี่ เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็ได้ในส่วนของพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับ1 2 3พวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้านนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 190,000นะครับนี่ก็ถือว่าตามปีรถนะครับเดี๋ยวน้องฟิวให้ดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะครับภายในของเขานะครับได้ในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับนี่ บอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยหน้าจอของเขานะครับนี่ก็ดู Google Map ต่างๆได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่ก็หน้าจอก็ติดนอกมานะครับสามารถดู YouTube ได้ด้วยนะครับนี่ ก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตสามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ได้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับในส่วนของหน้าจอนี้ สภาพสวยๆเนาะนี่เวลาไปเที่ยวนะครับสามารถเปิดเพลงเปิดต่างๆได้เลยนะครับ ก็ติดนอกมานะในส่วนของหน้าจอของเขานะครับช่องแอร์ก็เย็นฉ่ำมากนะครับทุกคนนี่ แอร์เย็นนะครับลำโพงดังนะครับทุกคน ตรงนี้ก็สามารถปรับแอร์ได้แล้วก็มีในส่วนของ power outlet ต่างๆมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับทุกคนนี่ก็สามารถปรับเกียร์นะครับแบบนี้เลยนี่ นี่ก็เป็นเกียร์ถอยหลังเนาะตัวนี้จะไม่ได้มีกล้องถอยหลังนะครับทุกคน ตั้งของต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเบรกมือนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับทุกคนนี่ ตัวนี้นะครับหุ้มเบาะหนังใหม่ๆตัวเบาะก็ไม่มีฉีกขาดเนาะก็ถือว่าสภาพเบาะคือยังใหม่เลยทีเดียวนะครับตัวไฟนะครับเปิดได้ปกตินะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับและก็มีในส่วนของกล้องหน้ารถมาด้วยนี่ตัวนี้นะครับติดนอกมานะครับเป็นกล้องนะครับตัวฝ้าเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับในส่วนของตัวรถได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับถึง1ดอกเลยนะครับแล้วก็กุญแจสำรองอีก2ดอกนะครับวางแก้วน้ำได้ปกตินะครับเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยว่าสภาพรถสวยมากนะครับทุกคนเป็นเข้าแบบเข้ามาเมื่อกี้เลยถึงเมื่อกี้แล้วก็รีวิวให้ดูกันเลยนะครับว่าสภาพรถตอนที่รถเข้ามานะครับอยู่ประมาณไหนนะครับตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดเอาไปถ่วงล้อตั้งศูนย์นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆให้คือเรียบร้อยหมด มาดูห้องเครื่องกัน นี่คือสภาพห้องเครื่องที่เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับทุกคนก็ห้องเครื่องนะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับแผ่นมกจุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะครับหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับทุกคนนี่สภาพสวยๆแผ่นกันความร้อนก็ถือว่าสภาพตาม การใช้งานเนาะรถปี 14 ก็ถือว่ายังใหม่เลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับปีรถนะครับนี่ตัวรูกลมนะครับตัวแผ่นยางนะครับเดิมโรงงานทุกจุดนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยมากน็อตคันหน้าต่างๆนะครับอยู่ปกติไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ นี่สำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะครับเป็นเครื่อง 1.2 นะครับตัวนี้เนาะปี 2014 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับก็สามารถติดต่อหาน้องฟิวได้นะครับที่เบอร์ 065 นะครับ 0657400689 นะครับหรือว่าค้นหานะครับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับก็สามารถค้นหาน้องกาฟิวได้ทุกช่องทางเลยนะครับร้านน้องฟิวมี 3 สาขานะครับมีสุราษฎร์ธานี 2 สาขาและกรุงเทพอีก 1 สาขานะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องฟิวได้นะครับหากใครสนใจและมองหารถตัวนี้อยู่ผ่อนสบายๆนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยย้ำเบอร์อีกทีนะครับ0657400689 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บอกเลยว่า ใครที่ดูคลิปย้อนหลังน้องฟิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้น้องฟิวหน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย